เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันนะคะ โดยล่าสุดนฤมลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมชงสามวาระเร่งด่วนเสนอกนย.รักษาเสถียรภาพราคายางนะคะ นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานได้เป็นประธานการประชุมหารือในวาระเร่งด่วนเพื่อเตรียมเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.ร่วมกับนายเพิกเลิศวังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือประธานบอร์ดกยทนะคะ โดยนายสุขทัศน์ต่างวิริยกุลรองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีวาระที่สำคัญเสนอในที่ประชุมกนย.เพื่อพิจารณาดังนี้นะคะ หนึ่ง โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้แก่ผู้ประกอบกิจการยางเพื่อรับซื้อยางจากเกษตรกรชาวสวนยางและสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง สอง ขออนุมัติขยายระยะเวลาดำเนินการโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางโครงการสร้างมูลพันธุ์กันชนรักษาเสถียรภาพราคายาง สาม ขออนุมัติขยายระยะเวลาดำเนินโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกรเพื่อรวบรวมยางเพื่อเพิ่มโอกาสและศักยภาพในการเสริมสภาพคล่องในการพัฒนาด้านยางพาราสมาชิกของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางสามารถขายยางได้ในราคายุติธรรมลดต้นทุนในการรวบรวมผลผลิตได้และเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางนอกจากนี้นะคะที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าการจัดทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างประเทศมาเลเซียกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เพื่อเป็นการพัฒนาด้านการค้ายางพาราและความร่วมมือทางเศรษฐกิจตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางเจรจาด้านการค้าการลงทุนในอุตสาหกรรมยางพาราณประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะนี้นะคะ เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยมีวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนความร่วมมือในการบริหารจัดการการผลิตยางพาราให้สอดคล้องต่อความต้องการในอุตสาหกรรมยางพาราของทั้งสองประเทศให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนทางเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ของผู้ผลิตและผู้บริโภคตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนด้านการค้าและอุตสาหกรรมยางพาราให้มีคุณภาพและมาตรฐานสร้างความมั่นคงในระยะยาวของห่วงโซ่อุปทานรวมไปถึงส่งเสริมด้านความยั่งยืนของอุตสาหกรรมยางพารา ในการตรวจสอบย้อนกลับ และการแก้ไขปัญหาและความท้าทายที่เกี่ยวข้อง และร่วมกันพัฒนางานวิจัยที่เกี่ยวกับยางพาราในด้านการผลิตและอุตสาหกรรมนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จ่อชงสามวาระเร่งด่วนเสนอกนย.รักษาเสถียรภาพราคายางนะคะ อัปเดต ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด